สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราไปดูขนุนนี่ต้นนี้ ว่ามันเป็นขนุนอะไรกัน นะครับเนี่ย ต้นก็ประมาณเนี้ยผมสูง185เดี๋ยวดูขนุนว่ามัน ก็ประมาณ2เมตรไม่เกิน3เมตรนะครับผม เนี่ยครับผม เอาไว้2ลูกเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นขนุนพันธุ์อะไร เพราะหอมแล้วเดี๋ยว ตัดแล้วเอาไปผ่ากันเลย นี่ได้กลิ่นขนุน เดินมาได้กินขนุนแล้วเราไปดู ว้าวขนุนน่าจะสุกแล้ว เนี่ยครับต้น ขนุนเดี๋ยวไปดูว่าเป็นพันธุ์อะไรกัน เนี่ยครับผม เดี๋ยวไปดูลูกกัน นี่ ตัดไปแล้วนะครับนี่ ตัดไปแล้ว1ลูกเดี๋ยวไปดูว่าเป็นพันธุ์อะไรไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรเหมือนกันขนุน ปลูกไว้ในไร่ มี2ลูกเอาไว้2ลูก เพราะขนุนยังสาวเป็นขนุนปีแรก เนี่ยครับต้นแค่นี้ครับผม ไอ้ต้นบนๆผมก็เด็ดออกหมดนะครับ ต้นก็สูงประมาณ4เมตร3เมตร4เมตร มีหลายลูกอยู่ผมเด็ดขั้วมันออกไป เพราะกลัวต้นมันเอาไม่ไหว ครับไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นพันธุ์อะไรครับผมแต่หอมมากเลย โอ้โห ลูกนี้ก็ตกประมาณ2โลได้2โลได้ประมาณนั้นครับผม เดี๋ยวไปชมกันว่าเป็นขนุนพันธุ์อะไร โอ้โห ขนุนมันหอมเดินผ่านไปผมดูไม่เป็นว่าขนุนสุกมันเป็นยังไง ก็พยายามแล้วก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรด้วย คือปลูกไว้นาน 3-4 ปีแล้วเพิ่งไปเจอโอ้โหมันหอมแล้วมันนิ่ม เดี๋ยวผมจะลองผ่าให้ดูว่ามันเป็น ขนุนพันธุ์อะไรอะไรยังไง ต้องผ่าอย่างเดียวเลยครับจำไม่ได้จริง เพราะปลูกไว้หลายต้นไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรบ้าง แต่พันธุ์นะครับซื้อมาบอกว่าเขาพันธุ์นู่นพันธุ์นี่อะไรก็เดี๋ยวไปดูกันว่าพันธุ์อะไรแน่ครับ โอ้โห
ก็ได้กินแล้ว
ผ่ามาแล้วรู้เลยแดงสุริยาครับ ลูกนี้ แล้วเนื้อหนาด้วยครับผม เปลือกบาง เปลือกบางมากครับแดงสุริยาพันธุ์นี้ ชัวร์เลย เนี่ยครับผม ลูกแรกของไร่เราครับผลิตผลไร่มาบตาพุด เดี๋ยวดูเดี๋ยวแกะมาให้ดูหอมมากหอมมากหอมสุดๆเลย ไหนแงะมาให้เจ้าของกินหน่อยดิ
ได้จ้ะได้
เอา1,000เอามา
แต่ฉันมา
มือล้างหรือเปล่าเนี่ยยายซิม
แหม ล้างทุกวัน
ก่อนนอนนะ
ก่อนนอน <laughs> จะตีล้างแล้วแม่ หวานแน่นอน
นี่ไงครับผม ไม่ธรรมดา ยวงก็หนาดีครับผม หนาเลยนะครับเนี่ยยวง นี่ไงครับผม ไม่ธรรมดา ยวงก็หนาดีครับผม หนาเลยนะครับเนี่ยยวง
ต้องบ่มนะไม่เจ็บ ไม่เสียมาก
แกนมันข้างในใหญ่เหมือนกันนะ
ก็ไม่ใหญ่เอาส่งลูก
เขาเรียกอะไร
เนี่ย แกนมัน
แก่นมันนั่นเลย ไม่กลับหัวถือทั้งจุกอ่ะ
ตรงนี้ดีกว่า
ตัดมาก็เอามาเลย เอามาปอกเลยครับ
นี่ทำเป็นชื่อๆถ้าทำจริงๆก็ปอกข้างเนี้ย แล้วแกะเม็ดอ่ะ <laughs> อันนี้ผ่า
อ๋อ แบบชุยๆเหรอ
เฉยๆคือผ่า
เราก็นึกว่าจะพึ่งได้สักคน
<coughs> ไม่ใช่เขาปอกแบบไอ้คนเล็กมันทำเห็นเปล่า
เห็น
ข้างหลังอ่ะเขาก็เนี่ยเขาเลาะออกไป
แล้วมีดก็ไม่เอาไอ้นั่นทา
ต้องทาหรอก
แล้วจะเอาออกไง ยางขนุน
ง่ายมาก
เอาไง เอาออกไง
นั่นนะเดี๋ยวออกละ
เอาอะไรทา ขัด
ลนไฟแล้วก็เอา ไอ้พลาสติกเอาไอ้กระดาษรูดปื๊ดเรียบร้อย เท่าคนชำนาญก็เห็นเขาร้องนะตายผ่านี่ได้ไง
เฮ้ยพร
ร้อนไหน
ไอ้นี่ไม่ดูคนเลย
มันจะไปทิ้งนั่น จ้องทิ้งตะพืช
ยังเอา
ไม่เชิญไปเลย เอาไปทิ้งก่อนดิลูก
ใช้ได้ยายซิม รสชาติ
ไม่หวานไม่ต้องกลัวเชื่อมเลย
อ๋อเอาถุงมาเช็ดยางมัน ยางมันที่ออกเนี่ยนะ ไอ้ที่เล็กมันปอกขายก็ทำงี้ป่ะ เฮ้ยมันทำอีกอย่างหนึ่ง
ไหนวะก็บอกว่าปอกข้างหลังเนี่ย
อ๋อปอกเปลือกก่อน
ใช่
แล้วทำไมยายซิมไม่ทำเหมือน ไอ้เล็กมัน
ช้า ช้า ทำแบบไทยเดิมเนี่ย
โอ
อันนี้ไทยเดิ้ม ทำแบบไทยเดิมทำรีบๆอ่ะ ไม่ต้องไป อย่างนั้นเขาต้องปอกแล้วก็ต้องค่อยๆแกะ แล้วก็โอ้ พักใจอันนี้ไม่ได้กินเลย
อืม
ผ่าปั๊บกินปั๊บเหมือนกับทำในปาก
เนี่ยยังไม่หมดเลย
หมดแล้ว
ยางมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เยอะอะไรหรอก พอนะไป
นี่ครับเนื้อหนาใช้ได้ สีสันน่ารับประทานมากเลย หวานกรอบหวานจริงๆ อยากให้ท่านผู้ชม เราเพิ่งตัดมาลูกเดียวลูกแรกเลย3 ปีเต็มๆเนี่ยปลูก เพาะบ่มมันมา เป็นแดงสุริยาครับลูกนี้ ไม่ธรรมดา ชิมเนื้อดูผิวอะไรทุกอย่าง โอเคเลยครับผม ขอบคุณครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กับ เฮียป๋อง วันนี้เฮียป๋องพาชิมนะครับ